ดมาเพื่อนเพื่อนบอก
ทุกวัด ใครว่าไม่โลภโมโทสันไม่
เดี๋ยวทุกวัด
ถึงบอกว่าแม่ก็ไปวัดกับเขาก็ดูไม่ค่อย
พวกใครพวกมันเนี่ยแม่พวกนี้พวกใครพวกมัน อย่างชุดเก่าก็โดนพวกใครพวกมันก็ไม่เอาเข้ามาเข้ามาก็ชุดใหม่ก็ไม่อยากเอาเข้ามาเพราะมันอาจจะมีเลขนมคมนายใช่ไหมกับมึงรู้กันน่ะรู้ทันกันนะแม่คิวรถก็มีปัญหา
แต่รู้ทันกัน ด้วยความขยันอดทนสืบสานการกุศลที่หลวงปู่มั่นสอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนถวายไว้ในบวรองค์สัมพุทธาเมื่ออายุคำรบ ครบ20 ปีวินัยประเพณีพระพุทธศาสนาจะได้อุป สุดวังเวงว้าเว สุดจะเฮนาหันมีแต่หลวงปู่มั่นพระอาจารย์ผู้ใหญ่พร้อมหลวงพ่อหลวงพี่ผู้มีน้ำใจ สมณเณรสมชายได้อุปสมบท หมดเนอ กังวลเนอ
เก็บให้ลูกแล้วก็หาซื้อวัคซีนวันนี้
อายุครบ 20 ปี
เก็บได้
ภิกษุ ลูกตถาคต เป็นไปตามกำหนด พุทธประเพณ
จะนอนีได้นอน
เพราะหลวงปู่มั่น
อะไร
ท่านมีเมตตา มอบผ้าซักผักหวานมาเลย
ขยายเสร็จยังไม่ได้
เดี๋ยวรอน้ำร้อนจะกิน
ได้
กาแฟกระเปิด
ไม่เป็นไรไม่ดี
มีน้ำร้อน
เดี๋ยวเพื่อนนอนไปก่อน นี่กลางวันไม่ถึงคิวนอนตอนกลางคืน
ไม่ค่อยง่วงเลย
ไม่ง่วงเวลาให้นอนไม่นอนบอกนี่ ถึงหน้าที่มันก็ทำทำทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
แล้วพวกญาติพี่น้องน้องๆหลวงพ่อเข้ามาดูแล
เขามาตอนนี้เป็นน้องของพ่อเป็นวิยาอยู่ดูแลทั้งหมด
คุณลุงคุณตุตะ
ที่แม่ก็นั่งคุยที่ผมพาไปนั่งคุยนั่นแหละพอคุยเสร็จใช่ไหมคนนั้น กับทีมที่ชุดที่ไล่ออกมันก็ขัดดิไม่เอาเข้ามา ใช่ป่ะไม่เอาเข้ามาคุณก็ไปตั้ง
ก็น่าจะเป็นบางคนที่ว่าดูว่าไม่ไหวจริงๆก็ให้เขาพักไปอะไร
เปลี่ยนขั้วใหม่
ถ้าอย่างคุณโชคเขาเป็นคนรับแขก
เขาขอมาเห็นบอกว่าเดี๋ยวบอกเขาให้ตอนนี้เขาใบสมัครให้สมัครใครที่ทำงานขาวคนเก่าให้เขียนกรอกเข้ามาบางคนก็เขียนเข้ามาเขาตั
อ๋อก็ อ๋อ มาเริ่มต้นใหม่กัน
ดออกคนเก่า อันไหนนิดมากก็ตัดออกให้ไปตัดเขาไม่ได้เพราะบริวารเขามีอยู่กูไปก่อน <laughs> กูไม่อยู่ไอ้พวกนี้ก็อยู่เราง่ายตามมันไปแถวเลยบอกมันแล้วผมใส่ภาพตอนท่านมรณะไงกำลังยก ที่ผมไปทำ
ยกร่าง
ใช่ยกร่างจากโรงพยาบาลมานี่แล้วก็บรรจุใส่โลงอะไรใส่เลย
แล้วพอเห็นตรงนั้นก็
เออร้องไห้น้ำตาร้องเป็น
ประวัติหลวงปู่สมชาย ประวัติหลวงปู่สมชายมากมายมหาศาล นี่เพียงหนึ่ง ในล้าน กันเท่านั้น และ นาง เล่าเรื่องในอดีตเมื่อชีวิตบรรพชาพำนักอยู่ที่วัดป่า ศรีไพรวัน ในหนึ่งพรรษาที่วัดป่าแห่งนี้ได้ฟังเรื่องดีๆของหลวงปู่มั่นสามเณรสมชายตั้งใจไปกราบกรานสามเณรสมชายตั้งใจไปกราบกรานหวังจะพบพระอรหันต์ในการปัจจุบัน ครั้นออกพรรษาจึงกราบลาหลวงพ่อ เพื่อจะจาริกต่อไปพบหลวงปู่มั่นพร้อมพระภิกษุห้ารูปด้วยกันเดินทางดนดันไม่กลัวอันตรายค่ำในนอนนั้น ไม่หวั่นไม่วาดพบวัดพักวัด ไม่ขาดวิสัยพบครูบาอาจารย์นมัสการฝากกายกับพระอาจารย์ผู้ใหญ่ อีกหลายหลายองค์ศึกษาข้อวัด ปฏิบัติฝึกหัด กรรมฐานผลบุญบันดาลดังสวรรค์เสริมส่งทุกสำนักน่าศรัทธาได้เรียนวิชาสายตรงหลวงพ่อหลายองค์ท่านก็คงเมตตากว่าจะถึงหลวงปู่มั่นประสบการณ์มีมาก กว่าจะถึงหลวงปู่มันประสบการณ์มีมากถูกทดสอบอย่างหนัก ในหลักพระศาสนาด้วยความอุตสาหะไม่ลดละศรัทธาหลวงปู่มันท่านเมตตาสามเณรสมชายหลวงปู่มั่น ท่านเมตตา รับเข้ามาเป็นศิษย์ สอนหลักธรรมนำจิต สอนลูกศิษย์ปัญญาใส จดจำชัดเจนสามเณรสมชายปฏิบัติรับใช้ คุณครูบา อาจารย์ เอ้ย สวดมนต์ทำวัด
ติดกระดาษ
ปฏิบัติเป็นนิจ สวดมนต์ทำวัด ปฏิบัติเป็นนิจถวายตนอุทิศในพระกรรมฐานณวัดป่าบ้านหนองผือจนขึ้นชื่อเชี่ยวชาญอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครรับใช้หลวงปู่มั่นด้วยความขยันอดทนรับใช้หลวงปู่มั่นด้วยความขยันอดทนสืบสานการกุศลที่หลวงปู่มั่นสอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนถวายไว้ในบวรองค์ <coughs> ซ้ำหน่อย <coughs> เดี๋ยวลองฟังข้างท้ายได้เสียงแหบเยอะไหม
สุดท้ายแหบเยอะครับแม่
นะ
ครับ
ลองปฏิบัติรับใช้ คุณครูบา อาจารย์ ต่อตรงนี้เลยดีกว่า
ครับ
ต่อจากครูบาอาจารย์เลยนะ
ครับผม
อันนี้มันไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวเราต้องการให้มันสวิง
สวดมนต์ทำ วัดปฏิบัติเป็นนิจสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติเป็นนิจถวายตนอุทิศ ในพระกรรมฐานณวัดป่าบ้านหนองผือจนขึ้นชื่อเชี่ยวชาญอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครรับใช้หลวงปู่มั่นด้วยความขยันอดทนสืบสานการกุศลที่หลวงปู่มั่นสอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนถวายไว้ในบวรองค์สัมพุทธาเมื่ออายุคำรบ ครบ20 ปี เมื่ออายุคำรบ ครบ20 ปีวินัยประเพณีในพระพุทธศาสนาจะได้อุปสมบท ตามโจตนาแต่ขาดบิดรมารดาที่จะมาอุ้มไตร สุดวังแมง <coughs> ประมาณ <coughs> ลองฟัง